ไอไม่รู้ว่าไอาเก่งอะไรอ่ะไอไม่ได้มีความฝันเหมือนคนอื่นเขาอ่ะแล้วพอมันต้องเลือกขึ้นมามันก็เหมือนถูกบังคับให้ต้องมีความฝันตื่นได้แล้วเนี่ยไอพี่อยู่พี่ชายข้างบ้านที่แกล้งผมมาตั้งแต่เด็กยันโตเลย <laughs> เราสองคน ไม่มีทางญาติดีกันได้พี่อูเอ,อ่เป็นอันนี้เนี่ยไอ,ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวก่อนแต่ก็ไม่รู้ทำไมช่วงนี้ไอ้พี่ยูถึงโผล่มาอยู่ในฝันของผมบ่อยๆไอ้เฮ้ยไอ้พอูมึงว่าจะเป็นไปได้ไหมวะกับการที่เราฝันเห็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึง่งแล้วมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตอะมันก็อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญปะ แต่พอถึงเหตุการณ์นั้นพี่อยู่ก็เจ็บใช่ปะหรือว่ามึงต้องหลับให้นานขึ้นเพื่อที่มึงจะได้เห็นรายละเอียดในฝันของมึงเพิ่มขึ้นอาจจะมีเวลาหาเบาะแสเพื่อช่วยพี่ยู่ก็ได้นะเว้ยไอ้ผ่านร้ายมากเลยเหรอกอดพี่ซะแน่นเลยใครกอดแกงลงมาเนิอยู่นี้ไม่หลบตาพี่หรอหลบอะไรใครหลบแต่ก็แปลกเนาะ ครั้งที่แล้วมึงก็ฝันถึงไปอยู่ครั้งนี้มึงก็ฝันถึงไปอยูหรือว่าอะไรไม่เว้ยไปทไุ่มหมกันอาปากเลยไอ้พียวันจะให้โยบุตรพี่แป้งให้โอเคไม่ต้องทำอะไรอย่างเี้เชิญพี่ยูนี่ดูอบอุ่นจังเนาะไหนผชมพี่ยูอยู่ได้อะพี่ชอบเป็นคนแบบยูนี่ไงวะกูก็ไม่รู้อะ่ะสวัสดีครับผมไรเดอร์โยนะครับโอนี่พี่วันนุ่งพี่ที่ชมลรงตี๊แปดกลัวเราเจอกันอีกแล้วนะครับไอพี่ขอโทษที่รู้ว่า พี่แก้ไอามาตั้งแต่เด็กๆับที่ไม่ขอให้ไอายโทษให้หรอกนะแต่ว่าพี่จะพยายามปรับปรุงตัวไอรู้นะว่าพี่ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะโตแล้วนะเลิกแกล้งน้องลแล้วแล้วหายไม่ชอบพี่บ้างยัง เ,เดี๋ยวคืนนี้เนะี่ยพี่จะอยู่กับไอ้ทั้งคืนเลยนะ